สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิก เอฟ ซี ร้านพิเนตรออดิโอทุกๆท่านครับ เช้านี้นะครับพบกันอีกเช่นเคยครับผม เช้านี้จะพามาชมในส่วนของโซน Power Amp กันบ้างนะครับ แปดนาฬิกากับอีกห้านาทีนะครับผม เป็นคลิปเช้าวันพุธที่สิบนะครับเดือน ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ เช้านี้จะพามาชมในส่วนของตัวแรกเลยจะเป็นในส่วนของ เค เอส Audio นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น สามพัน นะครับ เอ็ม เค สี่ นะครับตัวนี้ สวยๆนะครับใช้งานปกตินะครับผมตัวนี้เข้ามาเมื่อวานนะครับสำหรับท่านที่ ชื่นชอบน้ำเสียงของ เค เอส Audio นะครับเป็น Power Amp ประกอบนะครับเป็นช่างมาตรฐานทางจังหวัดร้อยเอ็ดอีกค่ายหนึ่งนะครับ เค เอส Audio นะครับผมใครที่สนใจก็ทักแชทไลน์มาได้นะครับตัวนี้ผมเปิดไว้ราคาที่ หกพัน กับอีกเก้าร้อยบาทนะครับราคา หกพันเก้าร้อย นะครับสภาพสวยๆเลยนะครับไส้ในนะครับใครที่สนใจก็ ทักแชทมาได้นะครับอยากดูภาพนิ่งนะครับผมถ่ายไส้ในไว้อยู่นะครับผมท่านไหนที่สนใจก็ ราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทนะครับสนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ Power Amp ทาดานะครับตัวนี้จะเป็น เอช แปดร้อย นะครับตัวนี้จะขับสิบแปดนิ้วได้นะครับสิบแปดนิ้วข้างละสองได้ สบายๆนะครับใครที่สนใจ inbox เข้ามาได้นะครับมีกล่องครบนะครับสำหรับ Power Amp แท่นนี้นะครับ ราคาที่ เจ็ดพัน บาทนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ inbox เข้ามาได้นะครับผมแล้วก็จะเป็นในส่วนของ เอ็น พี อี นะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น ซี สาม หก เอช นะครับตัวนี้ขับสิบแปดนิ้วข้างละสามได้สบายๆนะครับใครที่สนใจ Power Amp เอาไว้ขับ sub bass ช่วง เทศกาลนะครับหรือว่าเอาไว้เสริมทับก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ Modify นะครับ พี เอ็กซ์ เอส สองพันห้าร้อย นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ แปดพัน กับอีกห้าร้อยบาทครับสนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับผมฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับร้านพิเนตรออดิโอเปิดให้บริการตามปกตินะครับท่านไหนที่สนใจเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับชื่นชอบเสียงเพลงก็แวะเข้ามาเลือกชมได้ครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชุดเปิดช่วงเทศกาลนะครับ ผมก็จัดชุด สิบห้านิ้วสองคูณสองไม้นะครับให้กับ พี่ๆสมาชิกที่ชื่นชอบ เสียงเพลงนะครับแวะเข้ามาเลือกชมได้ครับไม่ว่าจะเป็นชุดประมาณ ตัวนี้ผมตั้งไว้อยู่ประมาณ สามหมื่นกว่าบาทนะครับพร้อม ชุดออกร้องคาราโอเกะครบเลยนะครับ Power Amp หนึ่งตัวมีคอร์ส สองทางมี อี คิว มีปลั๊กครับผมมีมิกครบนะครับสำหรับท่านที่ยังมองหาชุดร้องคาราโอเกะเล็กๆตามครอบครัวนะครับสังสรรค์ช่วงปีใหม่ช่วงเทศกาลก็แวะเข้ามาเลือกชมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นชุด drop ลงมาอีกนะครับจะเป็นชุดประมาณ สองหมื่นแปดพัน นะครับ สองหมื่น กว่าบาทจะมี cross ตัวใหญ่เลยนะครับผมตัวนี้จะเป็น cross มี Crossover ในตัวนะครับสำหรับ mix ตัวนี้นะครับผม ตัดชุด ความถี่ได้นะครับตอนนี้ ตัวใหญ่ๆสไลด์ลื่นๆเลยนะครับ fader นะครับผมแยก group sub bass ได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมสำหรับท่านที่สนใจก็แวะเข้ามารับชมได้นะครับสำหรับตู้ สิบห้า นิ้วนะครับตู้ สิบห้า นิ้วเทอร์โบนะครับตัวนี้ สิบห้า นิ้วเทอร์โบใบละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับตู้เปล่าใครที่มีดอกอยู่แล้วนะครับแวะเข้ามา เลือกชมได้นะครับตัวนี้จะเป็นไม้อัดแท้นะครับไม้อัดแท้ตะแกรงฉีกนะครับเป็นแบรนด์ร้านนะครับสูตรเทอร์โบนะครับแล้วก็จะเป็น บี วี นะครับตัวนี้จะเป็น บี วี อ่า บี วี ก็ขนาดก็จะใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับผมตามขนาดของสูตรแต่ละค่ายนะครับผมใครที่สนใจนะครับราคาเท่ากันนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับราคาต่อใบนะครับตู้เปล่านะครับผมไม่ว่าจะเป็นตู้เสียงกลางนะครับตู้ พี เอส นะครับ ตู้ พี เอส ก็มีนะครับผมส่วนตู้มาตินนะครับมาตินก็มีนะครับผมมาตินใบละจะ ถูกกว่าเทอร์โบ บี วี ลงมาหน่อยนะครับสำหรับตู้มาตินนะครับตู้หน้าเปิดนะครับตัวนี้จะใบละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับเป็นราคาตู้เปล่านะครับผมราคาตู้เปล่านะครับไม่ว่าจะเป็นตู้คอลัมน์นะครับตู้คอลัมน์สี่นิ้วนะครับตัวนี้สี่นิ้ว จะมีดอกสี่นิ้วนะครับสี่ดอกเรียงกันนะครับตู้พร้อมดอกนะครับตัวนี้ใบละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับใครที่สนใจก็ แวะเข้ามาเลือกชมได้นะครับเบอร์โทรก็ ด้านหน้าเลยนะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดนะครับแล้วก็เบอร์ผมนะครับศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ครับ เป็น power mix นะครับเซตนี้อยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับชุดสองคูณสองนะครับประมาณหมื่น ห้าพันนะครับ เอา match กับตู้ พี เอส ได้นะครับตัวนี้ผมจัดชุดไว้พร้อมสายอุปกรณ์ครบนะครับใครที่สนใจก็ทักแชท add ไลน์มาได้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้แล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับตู้กลางแจ้งใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับตัวนี้จะเป็นในส่วนของตู้ Vortex นะครับ Vortex ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ มีเยอะนะครับใครที่สนใจตู้เปล่าครับแวะเข้ามาชมได้นะครับตั้งไว้ตัวนี้ใบละ เจ็ดพัน บาทนะครับใครที่สนใจจริงๆนะครับลดได้นะครับหลังไมค์ได้นะครับสำหรับตู้เซตนี้นะครับใครที่ยังมองหาตู้ Vortex เอาไว้ ใช้งานนะครับเป็นตู้เปล่านะครับ ท่านที่มีดอกอยู่แล้วนะครับเอามา จุนชอบน้ำเสียงของ Vortex นะครับแบรนด์ของ Vortex นะครับแบรนด์บริษัทนะครับชั้นนำของเมืองไทยเราอีกแบรนด์หนึงนะครับสำหรับ Vortex นะครับใครที่ยังมองหาอยู่ก็แวะเข้ามาชมได้นะครับตั้งไว้ใบละ เจ็ดพัน บาทนะครับใครที่สนใจก็ทักแชท inbox เข้ามาได้นะครับราคาลดได้นะครับผม ตู้สภาพสวยนะครับหูจับขอบเหล็กนะครับผม ตู้สภาพสวยมากนะครับดูด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นเพจสเปคคอนนะครับ Vortex ดับเบิลยู ที สองหนึ่งหนึ่ง นะครับผมตัวนี้ ดับเบิลยู ที สองหนึ่งหนึ่ง นะครับ ก็จะมีตัวเพจตัวรุ่นเก่าด้วยนะครับปะปนกันมานะครับผมท่านไหนที่สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตู้ ของช่างอิทนะครับเทอร์โบนะครับของช่างอิทตัวนี้ ตะแกรงปั๊มโรงงานนะครับสวยๆเลยนะครับใบละ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับใครที่สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นของช่างชายนะครับ เอส ซี นะครับทางอุบลราชธานีนะครับตัวนี้ก็ใบละ สองพันเก้าร้อย นะครับตัวนี้จะเป็นตัวรองท็อปนะครับส่วนตัวท็อปทางร้านขายอยู่ที่ใบละ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับสนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับสำหรับแบรนด์ของช่างอิทนะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ของ เอส ซี ก็ดีนะครับแวะเข้ามาเลือกชมได้นะครับฟังน้ำเสียงได้นะครับสองใบล่างนะครับผมใส่ดอกไว้ลองให้ลูกค้าหน้าร้านนะครับใครที่ยัง มองหาอยู่นะครับมาฟังน้ำเสียงได้นะครับใส่ดอก พี อาร์ ยี่สิบ สี่สิบมิลไว้นะครับโครงหล่อนะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ไว้นะครับผมใครที่ยังมองหาอยู่ก็ทักแชท add ไลน์มาได้นะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ช่วงเช้าๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นตู้ที่ใส่ดอก ยี่สิบเอ็ด นิ้วไว้นะครับไว้ลองนะครับให้ลูกค้าเผื่อท่านที่ ยัง มองหาฟังน้ำเสียงนะครับก็มีเราก็มีใส่ดอกไว้ลองนะครับเผื่อที่สนใจก็เอาตู้เปล่าไปก็ได้นะครับมีพร้อมดอกก็มีนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ผมก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ